Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะครับดุกว่านี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับผม ตอนนี้นะฮะเราเดินทางกันมาถึงคู่เอกของรายการแล้วครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลุ้นมวยกันนะครับ เรามาทิ้งทวนหน้าร้อนกันหน่อยดีกว่านะฮะส่งท้ายความสดชื่นผ่อนคลายสุดๆนะครับกับ Tiger X และ Dragon X ครับ เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายปราศจากคาเฟอีนเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงครับ Dragon X นะครับ เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดช่วยฟื้นฟูพลังงานและเสริมความสด พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิต ส่วน Tiger X ครับ เครื่องดื่มสมุนไพรสกัด ผสมวิตามินซี 200%ช่วยบำรุงผิวพรรณและกระตุ้นความสดชื่นเพื่อให้คุณพร้อมสู้กับทุกอุปสรรคในทุกๆวัน ทิ้งทวนโบกมือลาหน้าร้อนทั้งทีนะครับ เพียงแค่คุณซื้อ Dragon X หรือว่า Tiger X 2 ขวดเพียง 24 บาทจากราคา 30 บาทที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผม และหากคุณเป็นสมาชิกของ All Member นะครับ คุณรับไปเลยครับ M Stamp มูลค่า 1 บาทฟรี สดชื่นกับโปรดีๆ แบบนี้นะฮะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนี้เลยครับผมเอาละฮะโปรดีๆ แบบนี้ไปกันเลยนะครับ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ และจัดมาเลยครับกับ Tiger X และ Dragon X ครับเอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาลุ้นมวยนะครับผม มวยของเราในค่ำคืนนี้ครับ เป็นมวยคู่เอกพิกัด 67 กิโลกรัมนะครับผม เราจะได้เจอกับเขาอีกแล้วนะครับ กับราชา Knockout โคตรมวยหมัดโหดจากพัทลุงนะครับ ที่ผลงานของเขาเนี่ยชนะน็อกมา 10 ไฟต์รวดแล้วนะฮะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าค่ำคืนนี้จะเป็นยังไง เพราะต้องมาเจอกับมวยยอดฝีมือจากเบลเยียม เจ้าของแชมป์หลายรายการ The next fight of tonight is the main event between Thailand and Belgium. Let's all welcome Samuel Bielen from Belgium.
เดินทางมาถึงคู่เอกในวันนี้แล้วนะครับของ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ พิกัด 67 กิโลกรัม นี่คือนักมวยจากประเทศเบลเยียมครับซามูเอล บีเลน เจ้าของฉายาเดอะไดนาไมต์ครับ วัย 26 ปีสูง 172 เซนติเมตรจากค่ายอแสนศึก วันนี้มาพิสูจน์กันแล้วครับกำปั้นของใครหนักกว่ากันครับ พบคุณกายเลยครับ
เอาละแล้วตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีจากประเทศไทย
มาแล้วครับ กำลังเป็นขวัญใจของช่อง8นะครับ ยิ่งชก FC ยิ่งเยอะครับตามมาเชียร์กันถึงขอบสังเวียนก็มีครับ นี่ใต้สายโหดครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี เบญจเพสพอดีครับ25ครับ168นักสู้จากจังหวัดพัทลุง น็อกไม่น็อกหล่นไม่หล่นครับติดตามครับไปพบคุณกาย
เอาละตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ Introducing first from the blue corner at 26 years of age with a record of 43 fights and 31 wins นี่คือมวยสายโหด จอมลุยฝีมือสุดแกร่งนะครับ เคยคว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการ และ ชนะคนไทยมาเพียบครับ From Belgium Samuel Bielen ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงนะครับ อายุ 25 ปีนะครับชกมาแล้ว 75 ครั้งชนะมา 57 ครั้งครับ นี่คือราชา Knockout แห่งประเทศไทยนะครับหมัดหนักแข้งดุน็อกต่างชาติมาเพียบครับ ขวัญใจมวยขาโหดทั่วประเทศ จากพัทลุงประเทศไทย พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่คุณอวยพรเขียวกุ้ง
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาทั้งคู่โชคดี
เอาละครับคู่ปิดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ สายโหดตัวจริงมาแล้วครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีจากจังหวัดพัทลุง 25 ครับ ซามูเอลนี่ 26 ครับ 168 กับ 172เอาครับอย่ากระพริบตาครับแฟนๆโดนไม่โดนหล่นไม่หล่นครับทั้งคู่มีโอกาสครับโกลแบบนี้
เอาละครับวินาทีระทึกใจครับ เริ่มขึ้นแล้วครับคู่เอกครับ โอ้โหสับต้นขาก่อนครับพันฤทธิ์ครับ
ปล่อยพรเขียวกุ้งนะครับบนเวทีเอาครับ
แม่วันนี้ครับซามูเอลบีเลนก็ไม่กลัวแล้วครับฟันศอกนำเข้าไปก่อนเลย
อยู่บนเวทีนี้กลัวไม่ได้แล้วครับตัวต่อตัวแล้วนะครับ เสียงเชียร์เป็นสิ่งประกอบเท่านั้น ตัวต่อตัวเก้าไว้เข่าลอยครับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เดินชนเลยครับทางด้านของซามูเอล
สับล่างให้พะวงครับทางด้านของพันฤทธิ์ แหมมีหมัดซ้ายหน้าจิ้มครับ ยังเข้าไม่ถึงตัวครับซามูเอลบีเลน โอ้โห้ดูครับฟันสู้เลย
โอ ยตัว แม่เอาครับต้องระวังนะครับแรงปะทะ แม่ตัวยังกับหนาตึกเลยครับทางด้านของซามูเอลเบนเยียมอแสนศึกเอาแล้วครับ จะหมุนครับจะหมุนโจต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้อง โอ้โหยังไม่สะเทือนครับซามูเอล
ยังทนได้ครับยังทนพลังกำปั้นของพันฤทธิ์ได้ครับแต่ว่าหน้าตานี่แดงก่ำไปหมดเลยครับ โอ้โหดูครับแล้วดูกับฟันศอก
นี่สายโหดจากแดนสตอของแท้ครับใต้สายโหดครับผมตั้งฉายาไว้ ทางด้านของพันฤทธิ์
โอ้โห
ตัดสายลำตัวขึ้นหน้าครับอาครับ ไม่มีกลัวครับซามูเอลลำตัว ซ้ำสองทีครับ นี่ครับสไตล์ของพันฤทธิ์ครับไหวไม่ไหวครับยืนตรงกลางค่อยๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาครับซามูเอล
ยังไหวครับเจอเข้าไปหนึ่งนับแล้วครับ จ้วงเข้าไปครับโอ้โหตอนนี้มาแล้วครับ
โดนเหมือนกันครับพันฤทธิ์โดนตบซ้ายเข้าไป ว่าพรแข็งกุ้งบอกปล่อยมือครับแยกก่อนครับได้ไปหนึ่งนับแล้ว ตัดซ้ายลำตัวอีกแล้วต่อยขวาต่อยขวา โอ้โหแกต่อยแรงจริงๆครับพันฤทธิ์
โอ้ระยะหลังนี
ใส่สุดพลังครับแต่ละหมัด
่ตัดลำตัวน็อกมาตลอดนะครับมาดูครับวันนี้ทำได้หรือเปล่าครับพันฤทธิ์
แล้วเป็นมวยที่หนักทั้งสองกาดนะครับหักศอกครับมา โอ้โห แม่วันนี้วันอะไรครับ วันอะไรครับของวงการมวย มีมวยกันทุกที่ครับ แต่เชื่อเหลือเกินว่าหน้าจอช่อง8นี่ล้นหลามโดนอีกแล้ว
โอ้โห overhead ขวาครับเต็มๆครับลูกนี้
รอดไหม นับที่2แล้วนะครับ30 วินาทีจะประคองตัวไหวหรือเปล่า ดูครับชาวต่างชาติไม่รีบลุกนะครับค่อยๆยืนขึ้นครับคลองสติให้ได้ ครับถ้าโดนอีกหนึ่งนับที่ปิดฉากจบข่าวช่อง8เลยนะครับ
แม่ตามขย้ำเลยครับพันฤทธิ์ครับดันหน้าไปแม่พยายามจะสับศอก ต้องติดตัวไว้ก่อนครับทางด้านของซามูเอลบีเลน
ล็อกไว้ก่อนแล้วครับทางด้านของว่าดึงศอกกลับครับ โอ
โอ้โห
้ ยไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ
จบเลยครับ
ว่า ดูลีลาของพันฤทธิ์ครับ เอกลักษณ์ของเขาแหละครับนี่ครับ ต่อยสุดคาบ้านเลยครับอ้าวลื่นครับแม่ จะไปแสดงความยินดีกับพี่เลี้ยง โอ้
แม่แต่ก็ถือว่าสู้เต็มที่เลยครับซามูเอลบีเลนครับ
โห แม่จบแล้วนะครับนี่ครับก้มลงกราบแล้วครับขอโทษกันแล้วครับไม่มีปัญหาครับซามูเอลก็เอามือลูบหลังพันฤทธิ์นะครับ มิตรภาพบนสังเวียนเลือดนั้นเกิดขึ้นแล้วจบแล้วครับไม่มีอะไรค้างคาใจ สปอร์ตแมนครับลูกผู้ชาย 100% ครับโอ้โหนี่ครับท่าไม้ตายของเขาแล้วครับพันฤทธิ์ไดมอนด์98หรือว่าพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวรี จากจังหวัดพัทลุงครับใต้สายโหดที่ผมให้ฉายาไว้ครับคุณมารุตครับ โอ้โห แม่ไปยืนใกล้ๆคุณกายนี่ผวาเลยครับ
นี่เป็นนักมวยคนหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องพึ่งกรรมการให้คะแนนนะครับยังไม่เคยชนะคะแนน
แพ้คะแนนเพียงครั้งเดียวนะครับคุณมารุต เสมอ
โดนน็อกนะครับโดนมอสซาฟาทับทุกซาร์น็อกมาครับอ้าวพบเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันก่อนครับ
เอาครับ เอาดูก่อนครับดูก่อนครับ นี่เข่าลอยเลยครับทักทายแบบแรงมากครับ โอ้โหซามูเอลก็ไม่กลัวนะครับลองของวัดเลยครับเจาะต้นขาครับ ดึงศอกกลับครับไม่โดน
เดี๋ยวดูซ้ายตัดลำตัวครับเดี๋ยวดูซ้ายตัดลำตัวของพันฤทธิ์ครับ
จิ้มลำตัว
นี่ครับต่อยขวาให้พะวงกันครับ
โอ้โหต่อยหัวใจเลยครับลูกนี้เต็มๆเลยนะครับ หมัดนี่ต่อยแรงมากครับพันฤทธิ์ แม่ต้องตามไปดูที่ค่ายครับซ้อมแบบไหนครับ เป็นนักมวยไทยคนเดียวครับที่ใช้หมัดได้ค่อนข้างจะรุนแรงทั้งซ้ายและขวาครับ แล้วนับน็อกนี่ 80-90% ครับพลังกำปั้นทั้งนั้นเลยครับ
นี่ครับแต่ดูหมัดซ้ายนะครับโอ้โหตัดเข้าไปบริเวณชายโครงครับ นึกว่าจะไม่ลุกแล้วครับ
แม่ต้องชมซามูเอลครับก็มาสู้เต็มที่นะครับ แพ้ชนะไม่รู้ซามูเอลก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้วครับแต่ว่าอย่างว่าครับทางด้านของพันฤทธิ์นี่ โหดจริงๆครับสายโหดจริงๆแล้วดูต่อยครับไม่มียั้งเลยครับ ออกอาวุธนี่ไม่มีเขี่ยคลึงนะครับ เตะก็แรงตัดก็หนักครับดูครับแล้วดูขวาโอ้โหกดเข้าไปมุมนี้ หล่นเลยครับ
นี่ก็นึกว่าจะไม่ลุกเหมือนกันนะครับแล้วลุกขึ้นมาครับฟันศอกกลับสู้ครับ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับเครื่องติดนะครับพันฤทธิ์
อวยพรเขียวกุ้งเห็นอาการแล้วไม่นับนะครับ อย่างว่าครับ ยืดเยื้อไปก็อันตรายครับแล้วเป็น3นับแล้วด้วยครับยกสุดท้าย โอ้ยนับสุดท้ายนี่เต็มๆอีกทีครับสุดคามุมเลยครับ สะใจครับ
ก็พยายามมาสู้นะครับแม่ดึงศอกกลับมาแต่ว่า โอ้โหนะครับความรุนแรงของพลังกำปั้นพันฤทธิ์ครับทานไม่อยู่จริงๆครับ
เป็นนักมวยที่ค่อนข้างจะรุนแรงครับอาวุธเอาแล้วครับเดี๋ยวไปพบคุณกายครับ
สุดยอดครับ วันนี้มันเป็นวันอะไรกันครับเนี่ยเอาละครับ And your winner by way of technical knockout, the red corner, พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี โอ้โห